เวทนาใดๆต่างประมวลลงในทุกข์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ขอโอกาส ความปริวิตกแห่งใจเกิดขึ้นแก่ข้าพระองค์ ผู้หลีกเร้นอยู่ในที่ลับอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาสามอย่าง คือสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา พระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาสามอย่างนี้ ก็พระผู้มีพระภาคตรัสพระดำรัสนี้ว่า เวทนาใดๆก็ตาม เวทนานั้นๆประมวลลงในความทุกข์ดังนี้ ข้อที่พระองค์ตรัสว่า เวทนาใดๆก็ตามเวทนานั้นๆประมวลลงในความทุกข์ดังนี้ทรงหมายถึงอะไรหนอ สาธุสาธุภิกขุ เรากล่าวเวทนาไว้สามคือสุขเวทนา ทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา เรากล่าวเวทนาไว้สามอย่างนี้ ภิกขุเรากล่าวคำนี้ว่า เวทนาใดๆก็ตามเวทนานั้นๆประมวลลงในความทุกข์ดังนี้ ภิกขุ ก็คำนี้ว่า เวทนาใดๆก็ตามเวทนานั้นๆประมวลลงในความทุกข์ดังนี้ เรากล่าวหมายเอาความที่สังขารทั้งหลายนั่นเองไม่เที่ยง ภิกขุก็คำนี้ว่าเวทนาใดๆก็ตามเวทนานั้นๆประมวลลงในความทุกข์ดังนี้ เรากล่าวหมายเอาความที่สังขารทั้งหลายนั่นแหละ มีความสิ้นไปเสื่อมไป จางคลายไป ดับไป และมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา